ถ้าคุณชอบฟังเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ต้องไม่พลาดเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณเฟิร์มเซรั่ม ปลูกผมปลูกหนวด ต้องเฟิร์มเซรั่ม add ไลน์ แอดเฟิร์มครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับคุณบอล
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีขอบคุณมากนะ
ครับผม
นะฮะบอลใช้ชื่อว่าบอลบีบอลช็อปอย่างนี้เหรอฮะ
อ๋ออ๋อเปลี่ยนชื่อเป็นติ๊กเอ่อช่อง TikTok บอลเล่าเรื่องครับ
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อช่องเป็นบอลเล่าเรื่อง
ใช่ครับตอนนั้นก็คือตั้งว่าบอลเล่าเรื่องแต่นานแล้วครับพอดีตอนนั้นมันมีเปลี่ยนนิดหน่อย
อ่า อ่าโอเควันนี้หนึ่งเรื่องครับที่นำมาฝากรายการคืนเผาผีตั้งชื่อเรื่องว่าผีเลี้ยงไข้
ใช่ครับผม
เอ้าเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็คือผมอยู่ภาคอีสานใช่ไหมครับ
ครับ
คือภาคอีสานเนี่ยจะมีพิธีกรรมในการในการรักษาคนที่คนป่วยเนี่ยครับ
อืม
ก็คือเขาจะเรียกว่าผีฟ้อน
ครับ
ครับทุกคนอาจจะเคยรู้จักเหมือนแบบอ่าอะไรนะผีฟ้านั่นแหละแต่ว่าแต่อืมแต่ว่าแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือผีฟ้อนครับ
อืมอืม ครับ
คือเขาเขาเขาจะใช้พิธีการฟ้อนรำเนี่ยในการรักษาคนป่วย
อ๋อ
แล้วพอทีเนี้ยก็คือว่าใครที่ป่วยก็จะไปรักษาพอรักษาเสร็จปุ๊บก็คือจะได้เหมือนแบบถ้าเรารักษาหายเราก็จะได้ไปร่วมเป็นเป็นคนกับของเขาอะครับเข้าใจไหม
หมายความว่าถ้าเราป่วยแล้วไปให้เขารักษาพอเขารักษาหายแล้วเนี่ยเราต้องไปขึ้นกับเขาอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ครับเราต้องไปไปไปเป็นผีฟ้อนเหมือนกันกับเขา
อืมอืมอืม อุ้ยอ๋อ
ใช่ก็คือเหมือนเป็นข้อแลกเปลี่ยนนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเรารักษาหายแล้วเราก็จะต้องกลายเป็นผีฟ้อนเวลาเขาจะมีพิธีกรรมในการฟ้อนรำรักษาคนหรือว่าฟ้อนรำในการเลี้ยงผีที่ว่าดูแลตัวตัวตัวบุคคลนะครับ
อืม
เราก็จะต้องเอ่อเข้าไปร่วมกับพิธีของเขาในทุกๆครั้ง
ครับ
ครับแล้วคือเรื่องมันเนี่ยมีว่าคนที่เป็นคนที่รักษาแบบเหมือนหัวหน้าถ้าถ้าเรียกว่านะเขาเขาเรียกว่าหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าผีอะนะครับ
ครับ
อ่าแกเป็นผู้ชายแกเป็นผู้ชายที่มีแบบมีเป็นชายรักชายอะครับ
อืม
อืมซึ่งซึ่งแกเนี่ยได้ไปรักษาพี่คนนึงพี่ชื่อว่าพี่พงษ์
ครับ
ครับตอนนั้นอ่ะคือผมยังเด็กอยู่ คือเรื่องเนี้ยมันจะเป็น ที่เข้าใจคือหมู่บ้านในภาคอีสานเนี่ยมันจะเป็นหมู่บ้านใหญ่ มันจะเป็นหมู่บ้านเหนือกับหมู่บ้านใต้มันจะคนละหมู่บ้านกัน
อืม ครับ
แต่ว่าผมเนี่ยเคยเห็นเคยเห็นตัวบุคคลเนี่ย ทั้งหมดนะครับเพราะว่ารู้จักกันแต่ว่าเรื่องเรื่องที่เนี่ยไม่ได้เห็นกับตาแต่ว่าได้ยินคนใหญ่เขามาพูดให้ฟัง
อืม
ครับผม
ครับ
ก็คือพี่พงษ์เนี่ยแกป่วย แกป่วยเป็นแบบปวดท้องนะครับปวดท้องแบบปวดไม่หายสักที
เออ
รักษารักษาโรงพยาบาลก็แล้วรักษาอะไรก็ไม่หาย ก็เลยได้มาให้หมอคนเนี้ยเขามารักษาครับ
อืม
พอหมอคนเนี้ยมารักษารอบแรกเลยนะคือพี่พงษ์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าแกน่ะเป็นคนที่ หน้าตาดีเป็นคนสูงหุ่นดีหน้าตาดีอะครับ
ครับ
แล้วพอที่เนี้ย แกมารักษาแล้วปรากฏว่าแกหาย พอแกหายปุ๊บ คนที่เป็นเป็นหมอผีที่รักษาเนี่ย ก็ต้องมาเหมือนแบบพอหายแล้วเนี่ยคือต้องมาอยู่ร่วมแก๊งร่วมกวนกับแกนะครับ
อืม
เข้าใจครับ อ่าพอพอมาอยู่ร่วมกันปุ๊บ ผ่านไปสักประมาณสองปีได้
ครับ
แกก็มีอาการปวดท้อง ปวดท้องขึ้นมาแต่ว่าปวดท้องในในที่เนี้ย มันเป็นแบบ ปวดท้องเหมือน เหมือนแกเหมือนเหมือนคนที่เนี่ยโดนเสน่ห์นะครับมันไม่ใช่เกี่ยวกับพวกแบบ เหมือนพี่พงษ์อ่ะแกเป็นคนแบบ แกเป็นคนรูปหล่อแล้วแกโดนเสน่ห์จากที่อื่นมานะครับแล้วพอทีนี้แกมาให้หมอคนเนี้ยเป็นคนรักษา
อืม ครับ
พอหมอคนเนี้ย มารักษาแก แกก็ รักษาให้หายนะครับให้หายเนี่ยแต่ว่าให้หายเนี่ยแค่แบบ สองสามวันเนี่ยก็จะต้องปวดอีก
ครับ
ต้องกลับมาหาแกอีกอยู่เรื่อยๆอะครับ
อืม
แล้ว แล้วก็ รักษายังไงก็รักษาไม่หายเหมือนแบบว่าเหมือนแกแบบเหมือนแกอยากอยู่ใกล้พี่พงษ์อะครับคนคนที่เป็นหมอผีคนที่เป็นคนรักษาครับ
ครับ
ใช่ก็คือ แบบรักษามา อ่าอย่างอย่างสมมุติว่าเดือนหนึ่งอย่างเงี้ย ผมเห็นแกไปบ่อยมากเลยนะตอนตอนที่ผมยังเด็กๆอยู่อะ แกจะไปประมาณแกจะไปรักษาเนี่ยประมาณ เดือนหนึ่งประมาณสามครั้ง
อืม
ในการในการทำพิธีกรรมอะไรของเขาเนี่ย ทำมาแบบทำมาปุ๊บมันก็ดีขึ้นบ้างแล้วมันก็ เป็นอีกบ้างอะไรเงี้ยเขาก็ต้องมาหาแกเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วพอทีเนี้ยก็มีคนชาวบ้านเนี่ยเขาก็พูดกันว่าคนที่รักษาเนี่ย ชอบพี่พงษ์ครับ
อืม
อืมเป็นเหมือนแบบว่าชอบอยากทำเสน่ห์ใส่แกอะไรเงี้ย
ครับ
เหมือนอยากเหมือนอยากได้แกอะไรเงี้ยครับ จากนั้น จากนั้นแกก็ได้เข้าเข้าเข้าพิธีรักษาเนี่ยแหละแล้วก็เหมือนคนอื่นก็พูดมาให้แก รู้ แบบว่าเนี่ย คงเป็นเพราะยายเนี่ยทำของใส่เลยแบบปวดท้องไม่หายสักทีเขาต้องชอบมึงแน่นอนเลยอะไรเงี้ย
อืม ๆ
แล้วพอที่เนี่ยตอนที่ทำพิธีเนี่ย คนที่เป็นร่างเป็นหมอผีเนี่ย เป็นผีฟ้อนเนี่ย เหมือน เหมือนจะ แบบเหมือนลวนลามแกครับ
อ๋อ
เออใช่เพราะว่าก็พอพอ เขาก็คือไปกับญาติเขานะพี่พงษ์อ่ะไปกับญาติเขา ไปรักษาไปกับญาติแล้วพอทีเนี้ยเข้าไปแต่ว่าปกติทุกครั้งอ่ะก็คือรักษาแบบญาติก็เห็นก็อะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าครั้งนั้นอ่ะ แกบอกว่าให้เข้าไปรักษาในห้อง ในห้องในห้องแกนะครับที่แบบมีเครื่องรางอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็อืม แล้วพอทีเนี้ย แก แกก็เหมือน อันนี้ผมได้ยินเขาเล่ามานะครับ
ครับ
แกก็ให้แกก็ให้พี่พงษ์อะถอดเสื้อถอดเสื้อถอดกางเกงนะครับผมแล้วก็ แล้วแบบแต่ว่าไม่ใช่ถอดกางเกงในอะไรอย่างเงี้ยพี่คือพอทีเนี้ยก็เหมือนเหมือนแกไปลวนลามแล้วพี่พงษ์แกก็เลย แกก็เลยแบบวิ่งออกมาจากจากพิธีนั่นนะครับ
อืม
แล้วก็เหมือนกับ พิธีน่ะมันมันไม่สำเร็จไง แล้วทำให้เหมือนแบบในการในการทำพิธีนั่นน่ะเหมือนของมันกลับเข้าไปหา ตัวผีฟ้อนนะครับ
อืม
ทำให้แกแกแกก็อ้วกออกมาไอ้คนที่เป็นผีฟ้อนนะนะแกอ้วกออกมาเป็นเลือดครับ
ครับ
ใช่แล้วชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่า มันเป็นมันเป็นพิธีที่แบบว่า ให้ แบบมันเป็นพิธีที่ไม่สำเร็จอะเหมือนแบบว่ามันย้อนกลับเข้าไปหาตัวเพราะว่าพี่พงษ์แกหนีออกมาออกมาจากห้องพิธีอะครับ
อืม ครับ
แล้วพอทีนี้ พี่ พี่อ่า พี่หมอผีนะพี่ที่เป็นผีฟ้อนอะแกก็ แกก็ ตอนแรกเนี่ยแกอ้วกมาปุ๊บพอแกอ้วกมาปุ๊บแกก็เหมือนคล้ายๆกับคนประสาทเสียไปอะครับ คล้ายๆประสาทเสียอยู่ไม่นานหรอกครับประมาณ เดือนสองเดือนอย่างเงี้ยแกก็ อ้วกตลอดแล้วแกจนเสียชีวิตเลยครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็คือที่ผมอันนี้คือที่เพื่อนเล่าให้ฟังแล้วก็เห็นมาด้วยเพราะว่ามันเป็นแบบคล้ายๆหมู่บ้านใกล้ๆกันนะครับ
อ้อ
พอพอจากนั้น พอพอได้ทำพิธีเผาพิธีอะไรของแกไปเรียบร้อยแล้วนะ พวก พวกเครื่องรางอะไรเงี้ยเขาก็เอาเผากับแกไปหมดเลยนะ
ครับ
กับกับคนที่เป็นผีฟ้อนนะ
อืม
แล้วก็มันก็มีเหตุการณ์ขึ้นอีกเหตุการณ์หนึ่งหลังจากที่ผีฟ้อนเนี่ยตาย เวลา เวลาแบบ พวกแบบ ยังไงอะ พี่เคยเห็นพวกเคสเคสของคนอีสานไหมที่แบบว่าเอาเสื้อแดงเอาเสื้ออะไรมาไว้ตามบ้านนะครับ
เหมือนกับกันผีแม่ม่ายเปล่า?
ใช่
อา
เพราะว่าเพราะว่าแก แต่ว่าแต่ว่าเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเป็นผีแม่ม่ายหรือว่ามันเป็นผีของหมอผีคนคนเนี่ยที่ที่ทำให้พี่พงษ์ที่เสียชีวิตไปนะครับ เพราะว่า แบบพวกชาวบ้านเวลาไปหาปลาหาปูตอนกลางคืนเนี่ย ก็จะเหมือนโดนผีคนเนี่ยหลอกอะครับ ผีที่เป็น ชอบผู้ชายเนี่ย
คือ คือที่เป็นผีฟ้อนอะนะ ถูกไหม?
ใช่ใช่
อา ครับอืม
นั่นแหละครับ เขาก็เลยแบบว่าเหมือนแบบเหมือนแบบแกแบบ แกชอบผู้ชายแล้วแกแบบ เหมือนอาฆาตพี่พงษ์อะไรเงี้ยครับเวลาเวลาแบบพี่พงษ์จะไปแบบหาปูหาปลาอะไรเงี้ยแกก็จะ เหมือนแบบมี มีผีคนเนี้ยมาคอยกวนมาคอยอะไรอย่างเงี้ย
อา
พวกผู้ชายพวกผู้ชายในหมู่บ้านอะไรเงี้ยก็จะโดนหลอกบ่อยอะครับเขาก็เลยเชื่อว่า ตาคนเนี้ยเป็นคนแบบเล่นของเป็นคนแบบ รับรักษาของแล้วแบบ อยากจะทำเสน่ห์ใส่ด้วยของมันก็เลยแบบ ตีกันอะ
อืม
เหมือนแบบทั้งผีฟ้าทั้งของมหาเสน่ห์อะไรเงี้ยมันตีกันไปหมดเลยครับ
อ๋อ ครับ อือฮึ
ใช่ครับ
ประมาณนี้
ครับ
โอเค ทีนี้ พ พี่ พี่ขออนุญาตย้อนถามได้ไหมแบงค์ เอ๊ย บอล โทษที
ครับ
คือ ใครที่ป่วย กฎกติกาของ ของการรักษาในครั้งนี้ คือถ้ารักษาหายเนี่ย ต้องยอมมาเป็นลูกศิษย์ที่ ที่ ที่นี้ถูกไหม?
ใช่ครับ
นะครับ วิธีการแก้ของก็คือเหมือนการรำถูกไหมครับ?
ใช่ครับ
อา เราเคยเห็นไหม เคยเห็นกระบวนการนี้ไหม?
เคยครับ
เขาทำยังไงกัน?
เขาก็คือเขาก็จะให้คนแต่ละคนเนี่ยที่ที่รักษาหายเนี่ยจะต้องเอาเหล้าเอาพวกน้ำหวานน้ำแดงอะไรเงี้ยมารวมกัน มารวมกันแล้วก็จะลำ ถ้ามีคนป่วยเขาจะคนป่วยไว้ตรงกลางวง
อ๋อ
แล้วเขาก็จะลำแล้วเขาก็จะลำรักษาคนป่วยลำรอบคนป่วย
อ้อ
ลำรอบนี่ก็คือแล้วคนป่วยคนคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยบางคนก็จะเกิดอาการเกร็งชักหรือไม่ก็กระโดดหรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ใช่
อ้อ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่า รักษาหายแล้วเขาจะมีพิธีกรรมการเลี้ยงผีถ้าไม่มีคนป่วยมารักษาแต่ว่าเขาจะต้องเอาผีที่ประจำตัวของเขาอะออกมาเลี้ยงออกมาบูชาก็คือเขาก็จะพา เหมือนเหมือนออกมาให้ผีมาเข้าร่างตัวเองแล้วก็พาลำลำแบบ ไม่มีคนรักษานะครับถ้าสมมุติแบบว่าถึงฤดูกาลที่เขาจะลำรักษาเอ้ยลำแบบลำเหมือน ให้ให้ผีที่ดูแลตัวของเขาอะออกมาลำออกมาเต้นนะครับ ออกมาฟ้อนกัน
อืมๆ ก็เหมือนผีฟ้าไหม?
ใช่ครับแต่บ้านผมเรียกผีฟ้อน
อ๋อ โอเค เอ่อ ลักษณะเหมือนกัน แต่ว่าวิธีการเรียกเนี่ยอาจจะต่างกัน
ใช่ครับ
แล้วเรื่องที่มันเกิดขึ้น ก็คือพี่พงษ์เนี่ยเหมือนกับโอเคแหละ โดนคนที่เขาบอกว่าเขาเป็น เป็น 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 เป็นคน เหมือนเจ้าสำนัก ใช้อย่างงี้ได้ไหม?
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่เจ้าสำนัก
อาเหมือนเจ้าสำนักลวนลาม ในขณะทำพิธีก็เลยวิ่งหนีออกมา
อ่า
แล้วทีเนี้ยของมันก็ย้อนแย้งกลับเข้าสู่ตัวคนทำ
ใช่
ก็คือ
ใช่ครับ
ย้อนแย้งเข้า ส อ่า เจ้าสำนักนั่นเอง
ครับ
จนถึงขั้นขนาดเสียชีวิต แล้วเขาก็เชื่อต่อว่า
ใช่ครับ
เอ่อ วิญญาณของเนี่ย ผู้ชายคนนี้ที่เป็นเจ้าสำนักเนี่ยโกรธแค้นพี่พงษ์ ก็เลยไล่ตามหลอกตามหลอนพี่พงษ์ แล้วก็รวมไปถึงผู้ชายในหมู่บ้าน แล้วก็เข้าใจว่าน่าจะเกี่ยวกับผีแม่ม่ายด้วย
ใช่ครับ
อา อา โอเค แล้ว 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 แล้วเขาปราบกันยังไงอะครับ หรือว่ายุติเรื่องนี้ยังไงอะครับ?
ก็เวลาปราบอ่ะคือพี่เคยเห็นเขาใช้ ปราบปอบนะเคยเขาเรียกว่าเสียนข้องนะครับ
อา
เขาจะเอา อ่า ทำเป็นแบบ เหมือนไม้สองอันมาไขว้กันแล้วก็ อัญเชิญอัญเชิญแบบว่า ดวงวิญญาณอะไรสักอันเนี่ยเข้าไปอยู่ในไม้เนี่ยแล้วก็ถ้าไม้อันเนี้ยวิ่งไปตรงไหนเนี่ยเชื่อว่าปอบจะอยู่ตรงนั้น
อืม อืม
พอปอบอยู่ตรงนั้นปุ๊บเขาก็ จะเอาผ้าเนี่ยคลุมแล้วก็จับแล้วก็เอามาใส่ในข้องข้องนี้ก็คือพวกกระชังหาปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
แล้วมันก็แล้วเขาก็ทำบุญหมู่บ้านอู้ตอนนั้นทำบุญหมู่บ้านแบบทำบุญใหญ่มากทำบุญนานมาก
ยกใหญ่เลยเออ
ใช่ครับทำบ่อยมาก
ๆ ๆ ๆ ครับ
ก็เลยก็เลยหายหายไปเรื่อยๆก็เลยแบบเงียบไปครับเรื่องนี้ตั้งแต่ผมอยู่ประมาณมหนึ่งมสองอ่ะ
อ๋อ อา โอเค
ก็ผ่านผ่านมาประมาณสิบห้าปีแล้วครับ
ครับ นะครับ สิบห้า ปีแล้ว แต่ว่ายังจำได้จนถึงทุกวันนี้เนาะ
ใช่มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบ ดังมากในหมู่บ้านแล้วก็แบบ คือทุกคนต้องจำได้ถ้าเกิดในช่วงนั้นนะ
อ่า อ้าว โอเคนะฮะเรื่องราวทั้งหมดมีประมาณนี้เนาะบอลฝากช่องของเราหน่อยใน TikTok ชื่อช่องว่าอะไร
ครับฝากด้วยนะครับผมช่องใน TikTok ช่องบอลเล่าเรื่องครับ
ครับ
ครับก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับประเพณีต่างๆเกี่ยวกับ ศาสนาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องผีเรื่องความเชื่อทุกเรื่องถ้าใครอยากฟังเข้าไปติดตามด้วยนะครับผมช่องบอลเล่าเรื่อง
อือหือ นะครับ
ฝากช่องใหม่ด้วยนะครับผม
ครับ ช่องนี้เนาะบอลเล่าเรื่องเนาะ
ครับครับแล้วมีอีกช่องหนึ่งนะครับผมบอลสร้างสุข
อ้าวเอาเอาเชิญ
ครับบอลสร้างสุขครับ
ครับ อืม
ครับมีสองช่องครับอย่าลืมไปกดติดตามครับเดี๋ยวมีเรื่องเล่าสนุกสนุกให้ฟังครับ
โอเคได้เลยขอบคุณมากนะบอล
ครับขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีครับ
ครับผม